สวัสดีครับ พบกับช่องเฒ่าขี้โม้ชาแนล เช่นเคยนะครับ เฒ่าขี้โม้ขอนำทุกท่านพบกับนิทานโกหก เรื่อง สองผัวเมีย ละเหี่ยใจ กาลครั้งหนึ่งเมื่อ3 ปีที่ผ่านมา มีสองผัวเมียคู่หนึ่ง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่แสนสุขแห่งหนึ่ง ชาวบ้านอยู่กันอย่างมีความสุขครับ ตามวิถีพื้นบ้าน แต่เขาทั้งสองหาได้มีความสุขเช่นเดียวกับชาวบ้านคนอื่นๆไม่ เพราะความยากจนหนี้สินเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ จากการที่ไม่รู้จักกินรู้จักใช้ เมื่อหนี้สินมากมาย รายได้ก็ไม่พอรายจ่ายครับ แม้สองผัวเมีย จะขยันเพียงใดก็ตามที เมื่อหนี้สินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สองผัวเมียอยู่ในสถานการณ์ที่แย่สุดๆครับ ไม่มีใครอยากช่วยเหลือ เพราะความฟุ้งเฟ้อของเขาทั้งสองผัวเมียนั่นเอง สถานการณ์ยิ่งเริ่มเลวร้ายลงไปอีก เมื่อมีเหตุร้ายเกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งนี้ ทุกสายตา จ้องมองมาที่เขา ทั้งสองผัวเมีย สองผัวเมียตกลงกัน ว่าพวกเขาไม่มีทางเลือกใดๆ พวกเขา เลือกที่จะสู้ สู้ สู้ ด้วยยุทธการ น้ำตาลาจน พวกเขามั่นใจและก็เชื่อว่า มันจะได้ต้องได้ผลแน่นอน ปฏิบัติการได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว สองผัวเมียเริ่มร้องไห้บีบน้ำตา แล้วก็พูดซ้ำๆว่าเราไม่ได้ทำเราไม่ได้ทำ เราจน เราจน และเราจน ว้าว ได้ผลครับ เมื่อข่าวการร้องไห้แพร่ออกไป ก็มีผู้คนสงสารและสมเพชเวทนาพวกเขาทั้งสองผัวเมีย ต่างหลั่งไหลกันมาให้การช่วยเหลือจำนวนมาก เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเลยทีเดียว สองผัวเมียมีเงินแล้ว พวกเขาเริ่มร่ำรวยแล้ว แต่ พวกเขาไม่อยากกลับไปเหนื่อยอีกแล้ว สองผัวเมีย ชอบวิธีการแบบนี้เสียแล้ว พวกเขาจึงวางแผนกัน ขอ ต่อไป พวกเขา ตั้งแก๊งกันขึ้นมา เพื่อที่จะร่วมปฏิบัติการขอครับ พวกเขาขอให้ผู้คนมาช่วยกันสร้างปูนปั้น รูปงูยักษ์ขึ้นมา แล้วก็ฝังความเชื่อให้กับผู้คนทั่วไปนั้นว่า ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ และศักดิ์สิทธิ์จริงๆ สองผัวเมียได้เงินจำนวนมากมายมหาศาล จากการขายความเชื่อเหล่านั้น พวกเขาเข้าใจว่าสิ่งที่พวกเขาทำอยู่นั้น มาถูกทางแล้ว และเขาก็จะพัฒนาวิธีการหา โดยการแสวงประโยชน์จากการขอนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ต่อไป ผู้คนมากมายหลงเชื่อสองผัวเมีย และพวกเขาสองผัวเมียก็ร่ำรวยมากขึ้น แต่ ทุกอย่าง เริ่มจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สองผัวเมียกินเที่ยวใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินตัว โดยไม่ได้คิดถึงคนที่ช่วยเหลือ สองผัวเมีย กำลังลืมตัว สองผัวเมียหลงอยู่กับชื่อเสียงเงินทอง และสิ่งของที่เขาได้มา บ้าน รถยนต์ที่ดิน กินหรูอยู่แพงท่องเที่ยว จับจ่ายแบบเศรษฐีแต่ก็ไม่วาย ขอ สองผัวเมียเขาบอกว่า ยังจนอยู่ และยังต้องใช้เงินอีกจำนวนมาก ผู้คนเริ่มเบื่อหน่ายสองผัวเมีย เบื่อในพฤติกรรม เบื่อในการกระทำ เบื่อการโกหกหลอกลวงของพวกเขาทั้งสองคน เรื่อยมา สองผัวเมียไม่ได้สนใจ ยังคงเดินหน้าสร้างเมืองสลัมของเขาต่อไป ต่อไป ต่อไปเรื่อยๆครับ สร้างแล้วรื้อ รื้อแล้วสร้าง สร้างแล้วย้าย ย้ายแล้วสร้าง อย่างนี้ล่ะครับ กลุ่มผู้คนที่คอยช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเรื่องการเงินต่างๆ ก็เริ่มเบื่อหน่าย และค่อยๆลดความช่วยเหลือ พวกเขาทั้งสองผัวเมียลงเรื่อยๆ เรื่อยๆครับ เมื่อรายได้เริ่มลดลง แต่รายจ่ายกลับมากขึ้น พุ่งขึ้นเรื่อยๆ ค่าใช้จ่ายในการลงทุนต่างๆ ค่ากินอยู่ ค่าใช้หนี้เก่า งวดรถ รถยนต์ รถกระบะ รถไถ รถมอเตอร์ไซค์ หรืออื่นๆเยอะแยะจิปาถะ หนี้สินของธกส.กองทุนต่างๆ ไม่มีใครอยากจะช่วยเหลือสองผัวเมียอีกต่อไป เวรกรรมมีจริง เหมือนที่เคยเป็นมาแล้ว การหลอกลวง การสร้างความเชื่อ การขายบุญ เพื่อกินบาป เงินทองที่เก็บไว้ก็ต้องนำออกมาใช้ และค่อยๆหมดไป หมดไป หมดไป รายได้ไม่พอกับรายจ่าย คือเก่าคือเดิม แม้แต่งูยักษ์ที่พวกเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์ ก็ช่วยอะไรพวกเขาไม่ได้ครับ ทั้งสองผัวเมียอยู่ในที่นั่งลำบากอีกครั้งหนึ่ง เหมือนเมื่อ3 ปีที่แล้วมา ไม่มีผู้ใดอยากช่วยเหลือพวกเขาสองผัวเมียอีกต่อไปครับ ไม่ว่าพวกเขาจะร้องไห้สักเพียงใดก็ตาม ไม่ว่าพวกเขาจะต้องติดคุก หรือไม่ว่าอย่างไร ก็ไม่มีใครเชื่อถือสองผัวเมียนี้อีกต่อไปสองผัวเมียหลอกลวงต้มตุ๋นคู่นี้ จะแก้ไขปัญหาของพวกเขาอย่างไร รอติดตาม ผัวเมียละเหี่ยใจ ตอนที่2นะครับ ทุกๆท่านสำหรับวันนี้เฒ่าขี้โม้ต้องขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขกับทุกๆวันทุกๆสิ่งอย่างรอบๆตัวเรานะครับ สวัสดีครับ